บุกคางคกสมุนไพรชั้นดีอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมารับประทานกันนะคะ หัวก็นำมาแกงแล้วก็นำมาทำอาหารได้หลากหลายชนิดนะคะ ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นดอกแล้วก็กลายมาเป็นเมล็ดของบุกคางคกนั่นเองค่ะ คล้ายๆกับเมล็ดกาแฟนะคะ แต่สีนี่สุกแดงอย่างนี้นะคะ คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็เหลืองๆ ถ้ายังไม่สุกนะคะ จะเป็นสีออกเขียวๆอย่างนี้ค่ะ คล้ายกับเมล็ดกาแฟมากเลยค่ะ แล้วก็ดอกบุกนี้นะคะ มันจะออกดอกในช่วงฤดูฝนเริ่มเดือนพฤษภามิถุนาจะมีดอกนะคะ แล้วก็พอช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะเหี่ยว แล้วก็ จะ ตาย แล้วก็พอถึงฤดูฝนนะคะ หัวมันก็ขึ้นมาจากใต้ดินอีกค่ะ บุกเป็นสมุนไพรที่นิยมนำมาใช้ทำเป็น ยาหลายขนานนะคะ เช่น แก้ท้องผูกหรือว่า แก้ไอ สำหรับเมล็ดของบุกคางคกนี่จะมีประโยชน์มากเหมือนกันนะคะ ก็คือนิยมนำมาทำเป็นยาหลายๆชนิด เช่น ถ้าเรามีอาการไอนะคะ เราไปต้มนะคะ เราไปย่างไฟก่อนแล้วนำมาต้มใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็นำมาดื่มมาจิบเนี่ย มันก็จะอาการก็จะดีขึ้น หรือว่าเอามาเคี่ยวกับน้ำมันนะคะ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็มาพอกพวกบาดแผลพวกหนองหรือว่าเป็น ฝีเป็นหนองอย่างเงี้ยได้ค่ะ บางคนก็บอกว่านิยมนำมาทำเป็นยาแก้ฝ้าได้ด้วยค่ะ สมัยโบราณนะคะ แต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเห็นมีใครนิยมนำมาใช้กันแล้วนะคะ บุกคางคกเป็นพืชที่หาได้พบได้ง่ายนะคะ ในพื้นที่ของภาคใต้เรานะคะ ตามในสวนยางนี่มีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ดอกมันนะคะ เวลา งอกขึ้นมานี่จะเหม็นมากเลย บางคนก็จะเรียกว่าดอกหมาเน่าค่ะ แต่เวลามีลูกนี่ค่ะ จะสวยมากค่ะ ปลูกประดับก็ได้นะคะ เพราะว่า รับประทานได้ แต่มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางมันจะมีพิษนะคะ ถ้าเกิดลำต้นของบุกคางคกเนี่ยเราไปโดนเราไปสัมผัสเนี่ยมันจะคัน แต่เวลาต้นอ่อนๆเขานำมารับประทานอาหารเนี่ย เรามาทำเป็นอาหารเนี่ยเขาจะ ลวกหรือว่าต้มในน้ำที่เดือดจัดๆก่อนนะคะ ต้นอ่อนๆเนี่ยนำมาลอกแล้วก็เอาไปต้มในน้ำจัดๆหรือว่าแกงในน้ำเดือดมันจะไม่คันค่ะ มันมีเคล็ดลับในการทำนะคะ แต่สำหรับยางเนี่ยเราไปสัมผัสปุ๊บมันจะเกิดอาการคันๆแสบๆร้อนๆนะคะ หัวของมันนี่นะนอกจากจะนำมาทำเป็นอาหารแล้วนี่ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาจะนิยมทำเป็น อ่า ยาลดน้ำหนักหรือว่าอ่าเจลเช่นผงบุก ผงวุ้นผงบุกอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยค่ะเป็นบุกคางคกต้นใหญ่นะคะ ซึ่งเมล็ดสวยมากจริงๆค่ะ มีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ เขาจะใช้กันหลากหลายเลยค่ะ สำหรับคนที่ อ่าเป็นเบาหวานในระยะเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะนำบุกมา ทดลองรับประทานอยู่เหมือนกันก็ได้ผล ในระดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่สองดอกนี่คู่กันเลยนะคะ แล้วปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็สวยนะคะ เป็นยาก็ได้นะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับบุกคางคกนั่นเองค่ะ